1 2มันเป็นโฟทูได้ยังไง
ก็ไม่มีติดตัวไงคะ
เข้าหรือยังคะ
อะไรเข้าอ่ะ
ค่ะอ้าว เราอะเข้ามาหรือยัง
แล้วนั่นหนูต้องดูไง
กูชิบหาย
มันจะมีอะไรเข้าเหรอคะ
กระเป๋าอะไรนะ1 2
โอทู
มากันครบยัง1 2 3 4 5 6 7สาวๆเรามีกี่คนวะเนี่ย
สาว
มีผักบุ้งมีเอสเธอร์แล้วก็มีโมชิ
เอสตาหรือเปล่า
เอสตานั่นแหละเออโอ้ยเอสตาเอสตาโอเคโอเค
ฮัลโหล
เปิดเพลงเปล่าหนูมีลำโพงนะ
เอาดิเอาดิเปิดเลยเปิดเลย
สาวบางโพมันโก้จริง
อยากได้เพลงแก๊งเปล่าแล้วพวกเราอยากได้เพลงแก๊งปะเนี่ย
นี่ทำแก๊งได้2 วันเอาไปแก๊งแล้ว
อ้าวเพราะว่าต้องแผ่วเปล่าต้องแผ่วเปล่าต้องแผ่วเปล่าถามแค่นี้ต้องแผ่วไหม
ไม่แผ่ว
อ้าว
อยากได้แบบมีชื่อทุกคนอ่ะ
แน่นอน เดี๋ยวจะเอาแบบว่าเหมือนเรียงกอไก่ถึงฮอนกฮูกอะ
บึ้นบึ้น
ทั้ง
เรียงความมา
เฮ้ยเองเป็นใครเนี่ยมาบึ้นอะไรแถวนี้เนี่ย
บึ้น
ลูกน้องลูกน้องครับลูกน้อง
อ๋อโอเคโอเคโทษทีอย่าดื้ออย่าดื้อยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆขอเวลาสงบนิ่ง5 นาทีทุกคนไปที่ท่ากาดเราเปิดเพลงขนมหวานให้ก่อนได้ไหม
มันอยู่ที่ท่าไหนครับ
เราเปิดกำลังจะบอกครับผมใจเย็นๆนะ เราคีปลุกหน่อยดีให้มันหล่อๆหน่อยได้ไหมแบบผมอยากได้หล่อๆอะครับได้ไหมครับผม
ได้ครับ
ครับอยากได้หล่อๆครับอยากได้คนในแก๊งแบบหล่อๆหล่อๆเท่ๆครับ
หนึ่งในนั้นไม่ใช่ออดี้แล้ว
ฮัลโหลครับยืนทำไมครับเนี่ย
เออครับยืนแอคยืนแอคมีอะไรปะครับ
ไม่มีอะไรหรอก
อ๋อโอเคไว้อะไรด้วยกันเปล่า
มีปัญหาเจอกับบอสหนูได้
เออว่าไปนั่นแหละโดนยำตีนคนแรกเลยกูอันนี้เป็นการไว้อะไรให้ขนมหวานฮาเร็มที่จากไปนะคะเป็นมารดาของโมชินะคะแล้วก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงระดับหนึ่งในห้องนอนนะครับก็หลายคนอาจจะไม่รู้จักนะคะแต่ก็ไว้อะไรให้เขาวันนี้เป็นวันเกิดเขา
ฮัลโหลครับมีใครมีอาหารไหม
เฮ้ยเองจะชนทำไมวะ
โทษทีพี่ผมลงไม่ได้อะ
เองเบรกไม่อยู่เองก็เดินมาดิวะ
อาหารหมดละ
เองอาหารเนี่ยตอนเนี้ยเองไม่ได้จะตายเพราะหิวตายนะเว้ยเองจะตายเพราะตีนข้าตอนเนี้ยเข้าใจปะ
ขออาหารก่อนพี่
เอาข้าวไปไอ้หนุ่ม
เอาหมดละครับตอนนี้มีอะไรผมเอาหมด
กระเป๋าเองอะไร
21ครับ
ไปไกล
เอาข้าวมันไก่ครับ
ไปได้แล้วนี่เราได้แล้วนี่
ไม่ได้ครับผมเลิกกินพี่
ได้แล้วไม่ใช่หรอ
ไม่ได้ครับผมเลิกกินเป็นข้าวมันไก่อย่างเดียว
เลือกกินเองจะเอาอะไรเองจะเอาอะไรข้ายังไม่ใส่สูตรแก๊งนะข้ายังไม่ใส่สูตรแก๊งนะข้าก็เลยทำอะไรเองไม่ได้นะไปเถอะเองจะไปก็รีบไปเถอะตอนนี้ข้ากำลังแบบว่า
มึงก็ไปแดกตรงเซเว่นนี่สิกันนะ
ไปทุกคนเดี๋ยวไปสภาเดี๋ยววันนี้เราไปขึ้นแก๊งกันไปสภาทุกคนเลยใครไม่มีรถมากับไหนมามากันครบยังไปครับไปกันเถอะ เฮ้ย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 
ทำไมประเทศนี้มันขับรถไม่ระวังอะไรเลยวะ
ไอเด็กคนนั้นน่ะ ว่าได้เปิดไอ้นี่ก่อนแน่เลย
ต้องเอามัน
ครับโทษทีครับโทษทีครับโทษทีครับ
เองชนแล้วเองก็บอกว่าโทษทีครับหรอไอ้หนุ่ม
ไม่ผมเอาแล้วผมไม่ได้ใจผมรีบจริง
รีบอะไรของเองเองไปจอดตรงนู้นแล้วเองมาชนข้าเพื่อ
ไม่ก็ผมไม่ได้ใจครับ
หัวหน้าแก๊งเองคือใครวะ
เอามีใจให้หรือเปล่า
หัวหน้ามาดามีใจให้หัวหน้าเรา
อ๋อที่ไรเพลงไม่แหละครับตัวที
ไปก่อนไปคุยเรื่องแก๊งก่อน
ทำไมแก๊งเรามันน่ารักมุ้งมิ้งจังวะ
มาฮาเลมอย่าเพิ่งไปไหนมานี่
open
ไปไหนวะ
ขอ
แล้วกูค้างด้วย
อนุญาตค่ะสภา
ครับ
จะยื่นเรื่องขอทำแก๊งอะค่ะ
open
มาตรงนี้เลยมาตรงนี้
ตรงไหนตรงไหนคะครบแล้วค่ะครบแล้ว
แก๊งไปที่บังเลย
โอเค
ไป
แก๊งว่างไหมครับ
ครับผม
แก๊งว่างไหมครับ
ไม่
ด้วยครับ
แก๊งไม่ว่างครับเพราะว่าคนยืนอยู่ครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าตรงนี้ไม่มีคนก็แสดงว่ามันว่างครับเอาละ
ให้หัวแดงตั้งๆอ่ะไม่รับครับใช่ไหม
ครับผมสภา
ผมเชิญเข้าแก๊งแล้วกด enter สองรอบนะ
สองรอบอะครับ
พาราไดซ์มารวม
กดยัง
เข้าแล้วเรียบร้อยครับ โอเค อันนี้ลงสูตรให้แล้วใช่ไหม
สูตรหลังเที่ยงคืนผมเพิ่งลงเมื่อกี้
ป้า
ติโถ
คือเพิ่งตื่นอ่ะ
ตอนนี้เลยได้ไหมหนูอยากใส่อ่ะ
มันยังไม่มีอะดิตอนเนี้ย
อ้าวค่าป๊อกกี้
ครับๆไว้เชิญเข้าทุกคนเข้าก่อนกัน
คิดดี
ได้ครับอ่ะเรียงแถวให้หน่อยครับ แล้วก็บอกเลขกระเป๋าให้ทีขอบคุณครับสภาเรียงแถวเรียงแถวเรียงแถว
นายก
เรียงแถวหันหน้ามาแถวตอนเดียวครับ ตอนเดียว อยากเห็นแถวฮาเลมจังเลยอ่ะขอดูแถวฮาเลมได้ไหมเรางงอะไรกับการต่อแถวนึไปเร็วตรงนี้ตรงไหนเอาตรงไหน เอาตรงนี้เอาตรงนี้เอาเราเข้าทางซ้ายนะหน้าสวยซะด้วย แม่โอเคได้ยัง
นะครับ
โอเค เดี๋ยวรอใส่สูตรวันนี้เที่ยงคืนใส่สูตรก่อนแล้วค่อยไปนอนไม่ต้องถอดสูตรซักนะคืนนี้ใส่เป็นชุดนอนไปเลย
ชุดนอนอยู่แล้วอ่ะ
ผมไปนอนตั้งแต่4 ทุ่มแล้วอ่ะ
ใช่หรอเราไม่รอใส่สูตรหรอ
ตื่นพรุ่งนี้เช้ามาใส่
อ๋อโอเคแล้วคืนนี้
แต่ว่าเขาจะเก็บสูตรไว้ซักก่อน
อ๋อเราเป็นคนอนามัยว่างั้นเถอะ
เดี๋ยวมันคัน
ใครมีแหวนแล้วบ้างในเนี้ยมีแหวนกันหมดทุกคนแล้วใช่ปะ
พร้อม
ไม่หมดผม
เหลือใครจริงๆมันมีแหวนครบ10 คนแล้ว
ใครไม่มีอันนี้ผมได้นะผมมีของฟรีอยู่
ไปเลเวลปะไปเลเวลเลยตอนนี้ปะ
ตอนนี้มีกล่องซิ่งอยู่2 กล่อง
เจอกันเลเวล แก๊งผมมาแล้วครับฮาเลมบังเกิดกำเนิดแล้ว ไปมากันครบยัง ไปรอข้างในก็ได้
ยังไม่มีเลยครับวอลครับ
เดี๋ยวเราไปซื้อวอลกันด้วย
คุณมินไนท์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับไปติดตามนิโมแล้วนะครับ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อะไรอ่ะติดตามดิโมเฉยเลยอ่ะ
อะไรอ่ะนายเอ็มจีทำไม
อะไรของนายอ่ะ
เฮ้ย เรามีหน้าที่ขอบคุณอย่างเดียวอะดิประเด็นมาอย่างกับดารา รู้สึกเหมือนเป็นซุปตาไหมมาคนไหนเอ่ย
วันนี้
สวัสดีครับชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเวครับ
ชื่อเวเหรอ
ใช่
ชื่อจริงชื่อจริง
ชื่อจริง
อ่ะ
โนเวครับ
นอร์เวย์
ใช่
แล้วเรามีอาวุธอะไรบ้างครับตอนเนี้ย
มีไม้เบสอย่างเดียวครับ
ใครแนะนำมา
หืม
ใคร
นี่ไง
ใครแนะนำมาอ๋อ
จัสติน
เรามีแหวนแก๊งยัง
มีแล้วครับ
เดี๋ยวเราสลับเล่น story นะโอเคไหม
ครับ
ตรงเวลาเรารู้กฎแล้วใช่ปะรู้กฎไหมรู้กฎแก๊งยัง
ยังเลยครับ
เอางี้ดีกว่า คุยอะไรอยากพูดอะไรพูดได้เลย แล้วก็เป็นตัวของตัวเองนั่นแหละ แล้วก็อ่านกฎแก๊ง เรื่องเวลาเดี๋ยวจะไปจะมายังไงบอกนายด้วย แค่นั้นก็พอคุยกันให้เป็นเหมือนครอบครัว อยู่กันเป็นครอบครัว เราไปไหนมาไหนเราก็จะได้แบบคุยกันอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยโอเคไหมสำหรับเรื่องสูตรแก๊งอ่ะ มันใส่ได้ เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์กันด้วยนะ ที่ดิสจัสตินเราส่งดิสให้เพื่อนด้วยเหรอ
อยู่แล้ว
อ๋ออยู่แล้วใช่ป่ะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราใส่สูตรแก๊งเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ทีละคนวันเนี้ยสูตรแก๊งลงเที่ยงคืนเดี๋ยวรออีกประมาณสัก3
ครับ
ชั่วโมง2 ชั่วโมง
โอเคครับ
โอเคครับ
นี่คนเข้าแก๊งหมุยผู้ชายคนนี้
คนไหน
อันนี้บอสหนู
นี่ครับ
สวัสดีครับป้าแต่ละคนโอ้โหสวัสดีครับ
ครับวินเทอร์นะครับ
วินเทอร์
ครับผม
โอเคสวัสดีครับวินเทอร์
ครับ
เรามีอะไรบ้างตอนเนี้ย
สวิตช์เบสแล้วก็ไมเบส2ครับ
นึกว่ามีแต่ตัวเราหัวใจ โอเคทำไมเราถึงอยากเข้าแก๊งนี้ถามก่อน
อยากเข้าเห็นเข้ามาใหม่ด้วยครับ ก็เลยแบบน่าสนใจดี
อ๋อ
ใช่ครับ
โอเค เรื่องกฎแก๊งโมชิจัดการนะคะ
ได้แล้ว
ครับ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราไปซ้อมฝีมือกันสักหน่อยนึงระหว่างรอสูตรแก๊งเข้า คืนนี้เดี๋ยวได้ใส่สูตรแก๊งแหละ เดี๋ยวจะได้ให้จอยแก๊งเข้ามาด้วยทุกคนเลยที่อยู่ตรงเนี้ยโอเค ตอนนี้ตีเหรียญตีอะไรกันเสร็จยัง ตีอาวุธของหมดยังตีอาวุธอะ
ของหนูหมดแล้ว
ของหมดแล้วเหรอ โอเค
เอาไม่ติด
งั้นเดี๋ยวไปเลย เดี๋ยวไป war zone กันไปเจอ war zone กันเลยครับ ตอนเนี้ยเดี๋ยวไปทดสอบฝีมือกันหน่อยดิเป็นยังไงกันบ้าง ในนี้นี่มีคนโสดทุกคนเลยใช่ป่ะในแก๊งเราอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับใช่
อ๋อ
ครับ
ต้องอย่างนั้นดิ
ใช่ครับผมได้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 
ป้าผมก็โสดครับป้าผมก็โสด
ค่ะ
คุณลุงหนูสโลแกนโสดและรวยมาก
ใช่ครับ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 
คุณลุงหนูสโลแกนโสดและ รวยมาก
สวย เดี๋ยวไปซื้อวอไปซื้อวอกันก่อน ไปซื้อวอแล้วก็
มีแล้วครับมีแล้ว
ใครมีวอแล้วใคร
พร้อม
ใครมีวอแล้วไปรอที่ war zone เลย
คุณลุงซื้อวอ
ซื้อที่บิ๊กซีมั้งครับบิ๊กซี
โลตัสโลตัสมีโลตัสมี
หน่อย
ตอนนี้กำลังเซลล์เลยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วย ปัดโถ
เอ้า
อีกคนนึงกำลังจะมานะ
ได้ไปบอกให้ไปเจอ war zone เลย
โอเคนะ
ได้เลยค่ะ
เข้าก่อนเอาครับ
แก๊งหนูแม่งโคตรตึงโคตรอันตรายเลยวะ
เดี๋ยวผมรับพี่ไนท์พี่ไปก่อนเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมรับเพชร
ได้ครับ เจอกัน war zone นะ
ครับ
โอเค
ตรงไหนครับเนี่ยไม่รู้อ่ะ
หาไม่เจอโทรมา หาไม่เจอโทรมา ใครที่เพิ่งเข้าแก๊งใหม่อ่ะ เอาเพื่อนไปด้วย
พี่นายฮินเบอร์เลยนะ
0623 ส่ง message มานะ ไปเจอกันตรง war zone โหหนูเล่น role นี้ทำไมมันทรงบอสขนาดนี้วะนี่รู้สึกปะวะทำไมหนูมันทรงบอสขนาดนั้นวะหนูไม่ได้แบบรู้สึก หนูไม่ได้รู้สึกนะเว้ยแต่มันคือแบบหนูก็ไม่ได้แบบอะไรนะเว้ยแต่มันรู้สึกไปเองเว้ย เดี๋ยววอเดี๋ยวไปซื้อวอด้วย กล่องซ่อมกับบาร์ของฉัน
เดี๋ยวพี่ชาย
พี่สาวจ้า แหมทักซะเขินเลยสวัสดีครับผม
ขอยืมตังค์หน่อยได้ไหม
เฮ้ย หน้าพี่ดูรวยขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โห แน่นอน แล้วเสียงพี่ดูคุณด้วย
คุ้นด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
FC ปะเนี่ย
เอ้ยแน่นอน
ไนเราชื่ออะไรเราชื่ออะไรทายสิ
FC ตัวน้อยด้วย
ทายสิทายสิ
FC ตัวน้อยด้วย
ทายสิเราชื่ออะไรทายสิ
จำไม่ได้อ่ะ
อ้าวเราต้องจำได้จำไม่ได้ไม่ให้ตังค์เลยเอาดิเอาดิ
เอ้ยไม่เป็นไรพี่เราไม่เอาก็ได้เออเขาไม่สงสารเรา
เอ้ย
ไปเถอะไป
ถ้าเรารู้จักกันจริงเราก็ต้องรู้จักดี ให้ได้อยู่แล้วกับคนรู้จักอ่ะ
อ๋อจำได้
นึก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 
แล้ว แป๊บนึงนะ
นึกนึกนึกปลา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 
คือว่าใช่
ปลา
ใช่แล้วแหละ
ปลาปลา
ปลา
ปลาไอ้ยกูว่าบิน
อะไร
อันนี้พี่
อ่ะปลาอะไรอ่ะเมื่อกี้
พี่อันนี้พี่สาวมาทำอะไรที่นี่เหรอ
เฮ้ยทำแก๊งดิ
ใช่เหรออยู่ด้วยได้ไหมเนี่ย
เออจะอยู่เหรอ
ใช่ผมอยากอยู่ด้วย
เราไม่มีแก๊งเหรอ
ไม่มีครับไม่มีผม
เอ้ ย
โดดเดี่ยวเดียวดายมากับน้องผมเนี่ย
เหลือเชื่อคนหล่อๆอย่างอิงจะอยู่คนเดียวได้ไงวะ
โอ้โหไปถึงน้องผม
เอาทั้งคู่เลย
โอ้โหแน่นอน
สรุปชื่ออะไร
จำได้ที่มันปกชมพูอ่ะแล้วแค่นั้นแหละ
ปลาปลาเอาเร็วเร็วเร็ว
พี่ลืม พี่ลืมอ่ะน้องจำได้ปะ
เร็วเร็ว
พี่อย่าทำให้เขาผิดหวัง
เอาเร็วอย่าทำให้ผิดหวังอย่าทำให้ผิดหวังเร็ว มันไม่ต้อง search ไอ้น้องมันอยู่ใน top list เลย เอ็งไม่เห็นเหรอ กลางคืนกลางคืน ชอบกลางวันหรือกลางคืน
ก็กลางเช้าอยู่
ไม่คือ
เวนจริงๆกลางคืนกลางคืนหรือกลางวันกลางคืนหรือกลางวันพูดงี้
กลางวัน
ผิดคนละกูไปดีกว่า
ไม่น่าใช่แล้วกลางวันอ่ะเฮ้ย
เอาไปเถอะเอาไปเถอะเอาไปเถอะเดี๋ยวให้ตังค์เดี๋ยวให้ตังค์
ขอยืมหน่อยครับ200,000
200,000
ใช่ครับ200,000
โอ้โห กับมีแสนสาหัสกับแสนน่ารักอ่ะ200,000เนี่ย
เอาแสนสาหัสดีกว่าครับเจอนะครับเจอนะครับ
ไม่เอาใช่ไหมเนี่ย
เอาครับ
เอาจะเอาไปทำอะไร1,000หรอไปพาวรถหรอ
โอ้ยพอดีผมเพิ่งเข้ามาไม่มีตังค์สักบาทเลย
เอาตังค์ไปกินข้าวเหอะเอาจริงกระเป๋าอะไร
เอาให้น้องหมดเลย
จำไว้จำไว้พี่ชื่อมิดไนท์ครับพี่ชื่อมิดไนท์ครับ
มีนายที่เป็นไอ้นั่นหรือเปล่าครับ
อะไรครับ
ที่กินแล้วเมาอ่ะ
อันนั้นมันเหล้า
อ๋อโทษทีครับโทษทีนั่นที
ไม่ใกล้เลยนะ
ไม่ใกล้เลยนะเนี่ยไกลเลยนะ
อ๋อครับ
โอเคเจอกันครับ
เจอกันครับโชคดีครับ
มีอะไรโทรมานะอยากเข้าแก๊งก็โทรมาแต่แก๊งจะเต็มแล้วนะ
เบอร์อะไรอ่ะ
0623ครับ
แก๊งมึงอยากเล่นด้วยอ่ะ
ไปเจอกันวอร์โซนดิถ้าจะเล่นไปดิ
ปะ
เดี๋ยวมาเข้า dark chat กัน dark chat
ได้ครับได้ครับ
HR HR ขึ้นปะอ่ะมา
เนี่ยปะ
ใช่ครับบอกชื่อทีละคนเลยว่าเข้ามาแล้วเล็กตุ
อะไรอ่ะ dark chat เหรอ
ใช่แล้ว HR ครับใครเขาพิมพ์ว่าคนสวยอ่ะเฮ้ย
ไม่รู้นะ
นอร์เวย์เราออกจากแก๊งเก่าได้ยังครับ
มันคำสั่งเลยนะครับ
leave แก๊ง leave แก๊งเราสรุปเราจะเข้าเปล่าสุหรอ
ผมเหรอ
leave แก๊งเหรอ
ใช่เราอ่ะจะเข้าเปล่า
อยากเข้าอ่ะ
ออกได้ปะ
ไม่มีอาวุธเลยนะ
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
ใช่ผมเพิ่งมา
เราไปฟาร์มก่อนไหมเพื่อนมีอาวุธหมดแล้วนะ
ได้
ได้อยากเข้าไม่อยากเข้ายังไงก็บอกแล้วกัน
โอเคครับ
โอเคครับมีอะไรโทรมามีอะไรช่วยโทรมา
โอเคครับ
ครับ
หัวม่วงหัวม่วงพี่หัวม่วงจะเข้า
ใครหัวใครหัวม่วงไหน
น่ะพี่
สวัสดีค่ะสวัสดี
พี่สองคนหน้าแก่ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อพลอยค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
18ค่ะ
คิดว่าเต็มเป็นคนสวยมากไหมครับ
พอประมาณค่ะ
โอ้ยชอบความมั่นใจจังเลยอ่ะ
ต้องตอบว่าเต็ม10ไม่หัก
โอ้โหเต็ม10ไม่หักด้วย
ไปถึงบอส
เอ้ยบ้าค่ะทำไมอยากเข้าแก๊งอ่ะใครแนะนำมา
วันนี้เลยครับ
คนนี้เลยเหรอครับ
ใช่
โอเคแล้วเรามีอาวุธอะไรบ้างเอ่ยตอนนี้
ตอนนี้ยังไม่มีอาวุธเลยค่ะ
ยังไม่มีอะไรเลยเหรออ๋อดันอาวุธกันอยู่เหรอตอนนี้เราจะกดดันไหมอ่ะถ้าเราเข้ามาแล้วเพื่อนมีอาวุธกันหมดแล้วนะ
ไม่ค่ะ
อ๋อโอเคงั้นก็พอดีว่าอยากได้สาวๆเข้ามาอยู่ในแก๊งเยอะๆอยู่เหมือนกัน
ยังไงเรามาเปิดฮาริมมาเต้น
ใช่งั้นเดี๋ยวเข้าแก๊งเลยก็ได้ครับ
รับผมเพิ่มไหมครับ
เราไม่ไปฟาร์มก่อนเหรอ
ผมเป็นผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงค่ะ
เราผู้หญิงเพิ่มไหมอ่ะ
เราอยากอยู่ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยว
สูตรลงเที่ยงคืนวันนี้นะพลอย
โอเคค่ะ
โอเคค่ะคุณพลอยสุดสวย
ว่าไงคะ
<laughs> ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เพลงอะไรดีคะ
วันเกยตื้นก็ได้ครับ
ร้องไม่เป็นอ่ะ
อ่ะงั้น40 กิโลก็ได้อ่ะ
อันนี้ก็ร้องไม่เป็นอ่ะ
อ่ะเราร้องเพลงอะไรได้เอาถนัดอะไรร้องเลยถนัดอะไรร้องเลย
ยูโนยูโนยูโนใจเย็น
เฮ้ยขอคุยก่อนเราไปซ้อม33เลยเดี๋ยวไปซ้อมด้วยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเราใจเย็นนะเอาพลอยจัดไป
ร้องเพลงไม่เป็นนะสิคะ
อ้าวงั้นเราทำอะไรได้เล่านิทานไหม
พอได้ค่ะ
อ่ะเล่านิทานมาเลยนิทานที่เราชอบฟังที่สุดอ่ะ
เราฟังอยู่
กระต่ายกับเต่า
มา
ไม่แค่แล้วแหละ
เล่ามาเลยเล่ามาเลย อันนี้ชื่ออะไรครับ
หนูเหรอ
ใช่
ชื่อชีเอล
ชีเอลเหรอ
หนูไม่ได้อยู่แก๊งน่ะหนูอยู่กับพี่ผู้
อ๋อโอเค ตอนนี้
แนะนำตัวดิคะ
ตอนนี้พี่ยังไม่ได้ใส่สูทครับพี่ก็เลยงงว่าใครเป็นใครมากเลยตอนนี้ตาลายไปหมดแล้ว
งั้นเดี๋ยวหนูใส่ให้ก็ได้
โอเค
เนื้อเรื่องคร่าวๆได้ไหมคะพอดีจำไม่ค่อย
ได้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 
วันหนึ่งมีกระต่ายตัวหนึ่งเห็นเต่ากำลังเดินตัวกระต่ายได้ทำการเยาะเย้ยเต่า ว่าเต่าเดินช้า
โอ้ยเอ็นดูหนูลูก
แล้วพี่ชายใช้ลายสักเหมือนผมเลย
เป็นยังไงต่อนะ
แต่ผม
ไปแล้วหนูลืม
เปิดมือถือ เปิดมือถือ เปิดมือถือเลย เปิดมือถือเลย
กาละครั้งหนึ่งเจ้าเต่ากับกระต่ายเถียงกันว่าใครเร็วกว่ากัน ทั้งคู่จึงตกลงที่จะวิ่งแข่ง ก็มีการกำหนดเส้นทาง
วินเทอร์เสียง
วิ่งแล้วก็เริ่มการแข่งขัน
โคตร ดี
เจ้ากระต่ายนำโด่งมาไกลก็เลยชะล่าใจ คิดว่าพักผ่อนใต้ต้นไม้สักแป๊บหนึ่งก่อนแข่งต่อ ก็คงดี ไปไปมามาก็ง่วงสิ ตื่นมาอีกทีเจ้าเต่าก็คว้าแชมป์ไปเลยจบค่ะ
สุดยอด น่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ
ครับ เรากระเป๋าอะไรครับ จะได้เอาเข้าแก๊ง
965ค่ะ
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อพลอยค่ะ
สาวๆอ่ะเวลาอยู่ด้วยกันน่ะ ถ้าเกิดว่าอยู่กับหนุ่มๆไม่ถนัดอ่ะ ก็อยู่ด้วยกันนะ โอเคไหมเราก็อยู่ด้วยกันนะสาวๆ มีพลอย มีผักบุ้ง มีเอ
ช่วงนี้เบื่อต่อย
เอสตา
ใช่ใช่
โมชิ
ต่อยไม่ผมมาก
ใครอีกวะ
แล้วก็คนข้างบนเนี่ยขอเขาแนะนำตัวหน่อย
แนะนำมาเลย
สวัสดีว่าผมมีตาบอกว่าวันนี้ตามีความตู่
ทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ ชื่ออะไรคะ
อะไรนะ
ชื่ออะไรคะ
หนูชื่อกิมจิ
กิมจิ
ลูกกอกก็ได้
ลูกเกาะก็ได้ ใครเป็นคนตั้งให้อ่ะ
มามาสุดที่เลิฟตั้งให้
หรอ แล้วแม่เราไปไหนอ่ะ
แม่หนูอยู่พูนพูน
พูน
ไม่ใช่เครื่องบินนะ
อืม
แม่อยู่บนก้อนเมฆ
ก้อนเมฆอยู่บนก้อนเมฆเหรอ เป็นคนหรือเป็นนกเนี่ย บินเป็นนกเลย
นางฟ้า
อ๋อ เป็นนางฟ้า อ๋อ เป็นนางฟ้าเหรอ
ใช่
อ๋อ
เป็นนางฟ้า
นางฟ้า แล้วเราอยากอยู่แก๊งเหรอคะกิมจิ
ได้ครับ
เราคิดว่าเราจะอยู่ไหวไหมคะ เรามีอาวุธหรือยังคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีอะไรเลยเหรอคะ
มีแหวนมีแหวน
แล้วเราจะมีเวลาไหมคะเนี่ย
มีค่ะ
ถ้าเราไม่มีเวลาตีนะคะ
ได้เลย
จับไม้ตีนะคะ เลือกเลยนะคะ ว่าจะเอาไม้เรียวหรืออะไรดีนะคะเอาก้านมะยมหรือเอาไม้เรียวคะ
เอาไม่ตี เอา
กระเป๋าอะไรคะเดี๋ยวจะพาเข้าค่ะ ต้องสลับกันเล่น story นะคะ ถ้าเกิดว่าคนมันเกิน30อะค่ะ
ครับ
ค่ะ
1 2 4 2 มึงเรียนที่ไหนวะ เอาใหม่อีกรอบเลย1 2 4 2
1 2มันเป็น 4 2 ได้ยังไง
ก็ไม่มีกี่ตัวไงคะ
เข้าหรือยังคะ
อะไรเข้าอ่ะ
ค่ะอ้าว เราอะเข้ามาหรือยัง
แล้วนั่นหนูต้องดูไง
กูชิบหาย
มันจะมีอะไรเข้าเหรอคะ
กระเป๋าอะไรนะ1 2
4 2
1 2 4 2อะไรของเราวะ
มึงบอกดีๆ1 2 4 2ค่ะ
โอเคนั้นแหละ
4 2
โถไปจอนใครทั่วเมืองไปหมดแล้วมั้งเนี่ยกดไปเลข12เนี่ยเขาจอนเข้านี่ฮาเลยนะ
แล้วหนูก็กดไลน์ไปบีอะไรขึ้นเต็มเลยอ่ะ
เออนั่นแหละ enter enter
enter
yes press enter โอเค
แล้วหนูได้ยัง
เออได้หรือยังดูสิดูสิ
เขาแล้วเขาแล้ว
โอเค ไปค่ะ33ค่ะหนุ่มๆสุดหล่อของฮาเลมไปค่ะ33เรามาจากไหนอ่ะวินเทอร์
อินเลียวครับ
อ๋อแล้วเราอยู่แก๊งอะไรอีเดียว
เนวาดาครับไฮพิศาจ
อ๋อไฮพิศาจโอเค
พี่ชายอยู่เติร์กเหรอพี่ชาย
ใช่ครับ
อ๋อผมก็อยู่เหมือนกันอ่ะ
ครับ
แต่พี่คาริเป็นไงบ้างอะพี่
ผมมาคัดครับ
สบายดีครับ
สวัสดีครับ
สบายดีครับ
ครับผมอยู่ไอ้เนี่ยพี่
มาคัดยังไงครับ
มันเป็นเติร์ก
อ๋อมาคัดยังไงนึกว่าบอกชื่อ
มันเป็น
ชื่อ
9355มั้งพี่
โพนี่ครับ
เรามีของมีอาวุธไหม
มีทุกอย่างครับ
มีทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่ครับมีครบแล้ว
เคยอยู่แก๊งอะไรมาก่อนวะ
เคยอยู่แก๊ง
พูดได้ถูกนะ
เคยอยู่ทวายไลท์ครับ
อ๋อเคยอยู่ทวายไลท์ด้วยเหรอแก๊งนั้นเขาดังไหมเหรอ
แก๊งนั้นเขาดังมั้งครับ
อ๋อดังมั้งครับน่าจะไม่ดังอะเนาะ
ดังก็ได้ครับดัง
สรุปดังไม่ดังครับ
แต่เขามีตัวมึนตัวหนึ่งนะครับ
ตัวไหนครับ
หัวทองทองอ่ะ
ตัวทองทองใครวะน่ะไม่รู้เลยครับผม
มันมึนครับไอ้นั่นอ่ะ
หรอชื่ออะไรอะครับทองทอง
ชื่อขนมแห้งครับ
ค่ะมีคนชื่อนี้ด้วยเหรอทวายไลท์อ่ะ
ใช่ครับชื่อขนมแห้ง
ชื่อจริงเขาชื่ออะไรครับ
ขนมแห้งตากกล้วยครับ
ผิดแปลกๆแล้วนะไปไหนไปไหนก็ไปเถอะจริงเราอะไปไหนก็ไปเลย
สรุปไม่รับเข้าแก๊งแล้วครับ
ไม่รับครับไม่รับครับไปว่าบอสเขาไม่สวยอ่ะ
เอ้ยบอสเขาสวยนะครับคนเนี้ย
ใช่เหรอ
แต่มึนอ่ะ
มึนเหรอ
อึนๆไปหน่อยอ่ะใช่ครับใช่
อ๋อ มึนมึนอื่นๆแล้วเราไปรู้จักเขาได้ไงอะครับ
อะไรครับ
เอ้ยรถจะลบอ่ะเอ้ย
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ทุกคนรถจะลบไม่คัดค่ะหนูไม่คัดเอาเป็นครอบครัวหมดใครเล่น story ดีใครเป็นยังไงหนูเอาจับฝึกหมดอะแค่นั้นง่าย
เข้ามาบ่อยป่ะครับ
อ้าว
ผมเหรอผมว่าจะเข้ามาเล่นบ่อยแล้วอ่ะ
อ้าวพ่อหนุ่มเรากระเป๋าอะไรอ่ะ
495ครับ
ไม่มีรถกลับ
อ่ะ เรายังไม่มีของแล้วก็ตีของฟาร์มของ
ได้ครับได้
มารวมกับแก๊งทุกวันนะมาหามินไนด้วยนะ ตอนที่จะออกจะเข้าอะไรอ่ะ ก็บอกด้วย เพราะว่าจะได้รู้ว่าใครอยู่บ้าง แล้วก็เข้า dark chat ด้วยครับ ใครยังไม่ได้เข้า dark แชท
อะไรอะครับ
H ตัวใหญ่ R ตัวเล็กครับ แล้วก็บอกชื่อตัวเองพิมพ์ชื่อในนั้น อย่าลืมขอเบอร์เพื่อนทุกคนนะ อยู่กับเพื่อนให้ได้นะครับ จะได้เข้ากับทุกคนได้ เวลาไปไหนติดลงติดรถกับเพื่อนได้ จะได้สบายๆเนาะ